นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูมันแปลกหัวสีแปลกนะครับ ที่ผมปลูกก็จะมีไอ้สีขาวนะครับ เนื้อสีขาว เนื้อสีขาวกับไอ้เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ นานๆจะเจอต้นหนึ่งที อันนี้ก็เป็นมันส้มโอกินาวานะครับ มันญี่ปุ่น อันนี้ก็หัวสวยไม่มีแมงนะเจไม่ได้ล้าง อันเนี้ยมันโคริโคกาเนะนะครับ มันก็เป็นมันญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นสีขาว แต่ที่แปลกผมจะพามาดูอันที่แปลกก็คืออันนี้นะครับ นี่ หัวสีขาวนะครับ หัวสีขาวเหมือนอันนี้เลย หัวสีขาว อันนี้มันไม่เหมือนกันแน่สองหัวเนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันแปลก ก็คืออันเนี้ยหัวสีขาวแต่ดูเนื้อ เนื้อสีแดงๆนะครับ อันเนี้ยมันแปลกก็คือจะกินมันก็กิน มันเหมือนกินรวมไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนกันอะแล้วมันมาอยู่ในหัวเดียวนะครับ เห็นไหมเห็นอยู่สี่หัวนะครับ อันนี้ ก็เนื้อข้างในมันจะเป็นสีแดง เป็นของส้มโอกินาวาเนี่ยไอ้ส้มมันเนี่ยไอ้มันแครอทเนี่ยครับ แต่ผิวข้างนอกมันก็จะเป็นสีขาว อันนี้พันธุ์นี้ มันน่าจะผสมเกสรด้วยกัน พอผสมเกสรด้วยกันมันก็เลยมาเป็นพันธุ์นี้ครับ นี่ มันแปลก <laughs> ผมถึงบอกว่ามาพามาดู ก็คือถ้ามันอยู่ใกล้กันแล้วผสมเกสรด้วยกันอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างกล้วย หรืออะไรก็ช่างที่มันมะขามเปรี้ยวมะขามหวานถ้ามันผสมก็จะเป็นมะขามเปรี้ยว แต่ถ้ามันอ่ะ มันผสมผมเห็นหลายรอบนะอันนี้เห็นไหมสีส้มอ่ะเนื้อสีส้มข้างใน สีส้มเหมือนกันเนี่ยนี่เนื้อสีส้มเหมือนกันเนี่ยครับ แต่ผิวข้างนอกมันเป็นสีขาวเนี่ย ผิวสีขาว มันแปลกก็รสชาติอร่อยหวานเหมือนเดิม เตรียมพบกับมันญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังขุด